ในร่างฉบับของคุณประยุทธ์สิริพานิชที่กำลังถูกจับตามองกันว่าเพื่อไทยจะเอายังไงและจะได้รับการเสนอในการประชุมสภาสัปดาห์นี้หรือไม่ก็กำลังเป็นที่สนใจค่ะหลังจากเปิดรับฟังความคิดเห็นไปทั้งในประเด็นคุณสมบัติต้องห้ามผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายทหารชั้นนายพลเห็นด้วยหรือไม่กับการห้ามใช้กำลังทหารยึดอำนาจการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทหารที่ยึดอำนาจโดยนายกผ่านครม.ให้นายกนั่งเป็นประธานสภากลาโหมลดสัดส่วนองค์ประกอบทหารลงไปนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของการสอบถามความคิดเห็นซึ่งมีรายงานผู้เข้ารับชมแล้วกว่า 66,000 คนมีคนแสดงความเห็นด้วยในจำนวนเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 59.72% มากกว่าไม่เห็นด้วยซึ่งในปัจจุบันอยู่ที่ 40.28% ค่ะร่างฉบับของคุณประยุทธ์แตะไปที่การพิจารณานายทหารชั้นนายพลและกำหนดให้คณะรัฐมนตรีมีอำนาจในการพิจารณาเห็นชอบกำหนดคุณสมบัติของนายทหารชั้นนายพลอยู่ในมาตราที่ 25 ค่ะมาตรา 35 ข้อกำหนดห้ามใช้กำลังทหารไปกระทำการบางเรื่องและให้สิทธิทหารไม่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่สั่งให้กระทำการดังกล่าวซึ่งในวรรคหนึ่งเนี่ยให้อำนาจนายกโดยความเห็นชอบของครม.นะคะสั่งให้นายทหารสัญญาบัตรที่ก่อการกบฏหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวระหว่างการสอบสวนได้โดยไม่ต้องยึดตามระเบียบการพักราชการค่ะให้นายกนั่งเป็นประธานสภากลาโหมและให้หัวหน้าส่วนราชการเป็นสมาชิกเพิ่มโดยไปตัดตำแหน่งที่มองว่าไม่จำเป็นออกไปให้มีตัวแทนจากกองทัพส่วนราชการละ 1-2 คนก็มองว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะคะและยังให้ครม.เนี่ยมีอำนาจที่จะปรับที่มาของสมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิที่รัฐมนตรีกลาโหมแต่งตั้งได้ด้วยและยังกำหนดคุณสมบัติบุคคลที่จะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายพลด้วยค่ะนี่คือการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารในการแต่งตั้งนายพลซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นการแต่งตั้งโดยคณะกรรมการที่รัฐมนตรีกลาโหมและผู้บัญชาการเหล่าทัพเป็นกรรมการพิจารณาเท่านั้นนะคะซึ่งผู้เสนอร่างเนี่ยก็มองว่ามันก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมขาดความโปร่งใสสมควรให้ครม.ได้มีอำนาจในการพิจารณาแต่งตั้งนายพลที่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการมาแล้วค่ะไปเทียบกันกับร่างอีกฉบับหนึ่งของสภากลาโหมค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรับฟังความเห็นในการประเมินผลสัมฤทธิ์ร่างพรบจัดระเบียบบริหารราชการกระทรวงกลาโหม 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ระบบกลางทางกฎหมายระหว่างวันที่ 2 ถึง 17 ธันวาคมนะคะก็เป็นการไปเพิ่มอำนาจให้ทหารโดยมีรัฐมนตรีเป็นผู้สั่งการสูงสุดหากปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ให้อำนาจรัฐมนตรีช่วยหรือปลัดและรัฐมนตรีว่าการมีอำนาจสั่งการอนุมัติไปตามมติสภากลาโหมหรือคณะรัฐมนตรีและสามารถมอบอำนาจได้ตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนดค่ะประเด็นสำคัญเนี่ยอยู่ในข้อ 4.3 ค่ะกำหนดให้การบริหารจัดการกำลังพลของกระทรวงกลาโหม ในการแต่งตั้งนายพลดำเนินการโดยที่แต่งตั้งขึ้นมาแล้วเสนอต่อคณะกรรมการซึ่งก็จะประกอบไปด้วยรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธานรัฐมนตรีช่วยกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบ.ทบ.ผบ.ทร.ผบ.ทอ.เป็นกรรมการโดยมีปลัดกระทรวงกลาโหมนั่งเป็นกรรมการและเลขานุการค่ะส่วนการใช้กำลังทางทหารเช่นสงครามปราบปรามกบฏเมื่อมีการประกาศกฎอัยการศึกให้อำนาจรัฐมนตรีกลาโหมโดยความเห็นชอบของสภากลาโหมมีอำนาจหน้าที่ตามภารกิจและการใช้กำลังเพื่อปราบจราจลให้เป็นไปตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนดโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเว้นเสียแต่ว่าเป็นเหตุฉุกเฉินที่ถือเป็นภัยความมั่นคงแห่งรัฐค่ะให้เป็นไปตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนดและการจัดสรรงบประมาณก็จะยังอยู่ในอำนาจของสภากลาโหมมีการกำหนดให้มีคณะผู้บัญชาการทหารที่ผบ.สส.เป็นประธานเพื่อให้คำแนะนำกับรัฐมนตรีกลาโหมในกรณีที่เกิดสถานการณ์อาจจะกระทบต่อความสงบเรียบร้อยค่ะและไปดูอีกร่างหนึ่งนะคะของพรรคประชาชนซึ่งในขณะนั้นเสนอโดย เรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุขพรรคก้าวไกลค่ะหลักการจะคล้ายกับของคุณประยุทธ์สิริพานิชสสเพื่อไทยที่พุ่งเป้าไปที่คณะกรรมการที่มีอำนาจแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลและยังเสนอให้แก้ไขมาตรา 30 ของพรบฉบับเดิมที่ให้กระทรวงกลาโหมกำหนดระเบียบหลักเกณฑ์กระบวนการส่งกำลังบำรุงจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กองทัพเพื่อความประหยัดโปร่งใสควรจะเสนอให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการทุกขั้นตอนต้องดำเนินการด้วยระบบคุณธรรมแล้วเป็นอำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการพิจารณาหากมีการสู้รบสงครามกบฏประกาศกฎอัยการศึกให้เป็นอำนาจของรัฐมนตรีกลาโหมโดยการเสนอความเห็นของสภากลาโหมมีอำนาจในการกำหนดหน่วยงานกำลังพลในการปฏิบัติภารกิจค่ะคำถามก็คือว่าทำไมร่างที่เสนอโดยพรรคการเมืองถึงพุ่งสกัดไปที่การแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพซึ่งถ้าเรามองจากโครงสร้างเจ็ดเสือกลาโหมนะคะก็คือรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยปลัดผบ.สส.ผบ.เหล่าทัพถ้าผนึกกำลังกันได้5 ใน 7ต่อให้รัฐมนตรีเป็นพลเรือนก็ตามก็ทำให้การเมืองแทรกแซงเข้าไปในกองทัพได้ยากค่ะและเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่น่าจะเป็นบทเรียนที่สำคัญกับภาคการเมืองและฝ่ายบริหารก็คือในปี 2549 ค่ะที่คุณทักษิณนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นถูกทำรัฐประหารในขณะที่อยู่ในต่างประเทศประกาศปลดพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินผู้ทำรัฐประหารผ่านทางสถานีโทรทัศน์แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อะไรได้ค่ะขณะที่การเมืองในยุค 10 ปีที่ผ่านมาหลังจากผ่านการรัฐประหารโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการเมืองก็ถูกปกคลุมไปด้วยอำนาจรัฐบาลทหาร ครั้งนี้จึงมีบางส่วนที่ประเมินกันนะคะว่าถ้าจะแตะไปที่เจ็ดเสือสภากลาโหมไม่สำเร็จฝ่ายบริหารจะแก้เกมอย่างไรจะแตะไปที่กำลังทหารแยกออกมาไว้ในมือได้สำเร็จหรือไม่เพราะการปฏิรูปกองทัพครั้งที่ประสบความสำเร็จครั้งล่าสุดและใช้เป็นกฎหลักมาจนถึงปัจจุบันนี้และมีความพยายามของพรรคการเมืองที่อยากจะแก้ไขก็คือตัวพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมที่ประกาศออกมาในปี 2551 ครั้งนั้นถูกปรับปรุงได้ในยุคของรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ค่ะ